อ่ะวันนี้ถือว่าหุ้นก็ลดลงมา ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะฮะเปิดมาแล้ว
<chuckles>
หนึ่งพันห้าร้อยสี่จุดเจ็ดสอง
ครับ
จุดนะครับ ติดลบ สองจุดหกสี่ จุด ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ฮะ ช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้น
ค่ะ
ครับก็เป็นช่วงที่ตลาดเนี่ยขาดความเชื่อมั่น
อืม
นะครับอ่าเดี๋ยวนะฮะผมผมแชร์หน้าจอขึ้นไหมฮะ
มาแล้วครับ
มาแล้วค่ะ
อ่านะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเป็นช่วงที่ตลาดเนี่ยขาดความเชื่อมั่นในการลงทุนนะครับซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในบ้านเราหรอกนะครับมันเกิดขึ้นแทบจะทั่วโลกเลยนะครับมันเป็นภาวะที่ดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นมาอยู่ในระดับสูงนะครับแล้วก็เงินเฟ้อจากเดิมที่ทำท่าว่าจะลงเนี่ยอาจจะมีการกลับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ราคาพลังงานนะครับในตลาดโลกเนี่ยมันขึ้นมาทำสถิติสูงสุดในรอบหลายๆเดือนนะครับอันนี้ก็เป็นข้อกังวลที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งในระหว่างทางที่อัตราดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับสูงเนี่ยนะครับมันก็มีข่าวลบในเชิง
อืม ค่ะ
sentiment ที่เข้ามากดดันเรื่อยๆนะอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาก็จะมีในเรื่องของ debt ceiling นะครับที่กำหนดเส้นตายนะครับในวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับถ้าหากว่าทางรัฐบาลเองไม่สามารถที่จะผ่านร่างกฎหมายงบประมาณได้ทันนะครับก็อาจจะทำให้สหรัฐอเมริกาอาจจะต้องมีการหยุดหรือว่าปิดหน่วยงานราชการหรือที่เรียกว่า ยู เอส Shutdown เนี่ยครับในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับขณะที่จีนนะครับก็ยังไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับก็ยังมีประเด็นในเรื่องของภาคอสังหานะครับที่ประกาศล้มละลายนะครับล่าสุดก็เป็นรายที่สามติดต่อกันละนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยกดดันในเชิง
ค่ะ
sentiment ส่วนบ้านเราเองนะครับตอนนี้ก็พูดถึงกันเยอะนะครับในเรื่องของการถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือนะครับหลังจากที่
ค่ะ
Fitch Rating นะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับ เอส แอนด์ พี Standard and Poor's นะไม่ใช่ พี ห้าร้อยนะครับก็ออกมาขู่
ค่ะ
อืม
อือฮึ
นะครับว่าอันดับความน่าเชื่อถือของบ้าน โทษทีนะครับบ้านเราเนี่ยอาจจะถูกปรับลดได้นะครับจากการใช้นโยบายของภาครัฐนะครับที่เกินตัวนะครับซึ่งมันก็อาจจะกระทบไปที่วินัยการคลังนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยหนี้สาธารณะต่อ
ค่ะ
จี ดี พี ของบ้านเราเนี่ยมันขึ้นมาอยู่เกินระดับ หกสิบ นะครับถึงแม้ว่าเพดานของบ้านเราจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะแต่ในมุมมองของ
ค่ะ
ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขามองว่าไม่ควรเกิน หกสิบ นะฮะนั่นเป็นข้อแนะนำของ
อืม
ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งแนะนำมาตั้งแต่ปี สี่สิบ แล้วแหละนะครับรวมไปถึงการขาดดุลงบประมาณของภาครัฐเองก็ไม่ควรจะเกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ สามจุดห้า สามจุดหก แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นข้อกังวลที่เกิดขึ้นนะครับก็เลยทำให้ช่วงนี้ฟันโฟต่างชาติหนักไปในทางขายซะส่วนใหญ่นะครับคือฟันโฟไหลออกนั่นเองนะครับนี่คือปัจจัยลบที่กดดันตลาดอยู่ในช่วงนี้ครับ
อืมครับผม
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองภาพแบบนี้ครับพี่อาทิตย์ฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเราควรที่จะวางกลยุทธ์กันแบบไหนอย่างไรดีครับ
ครับ
โดยเฉพาะมันมันขาลงเหลือเกินนะพี่อาทิตย์ตอนนี้
อืม
เออนะครับมันมันจริงๆเนี่ยนะครับมัน ผมว่าทุกคนก็รู้แหละแต่พอเวลาปฏิบัติแล้วมันทำยาก
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นมันหลุด trend line ตรงนี้ลงมานะครับก็ควรจะต้องลดพอร์ตถูกไหมฮะแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันทำใจยากจริงๆนะที่เราจะลดพอร์ตแล้วก็มีวินัยการลงทุนขนาดนั้นครับทีนี้พอมันหลุดลงมาแล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในโหมดของความระมัดระวังนะครับเพราะว่าจาก
ค่ะ อืม
uptrend ที่มันเคยขึ้นมาเป็นแบบนี้นะถ้าถ้าตามรูปมันคือ uptrend ก่อนหน้านี้ถูกไหมฮะมันคือรูปนี้แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นมัน โทษทีนะครับ นะครับรูปมันจะเปลี่ยนเทรนด์เป็นอย่างนี้แทน นะครับมันจะเปลี่ยนเป็นขาลงแบบนี้แทน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับคุณคุณ
อืม
คุณมนต์คุณแสบครับนะการลงทุนในช่วงนี้ระมัดระวังโดยเฉพาะถ้าวันนี้นะถ้าวันนี้นะดัชนีหลุดโลเดิมตรงนี้นะซึ่งไม่ไกลแล้วนะ
อืมค่ะ
นะครับหนึ่งห้าศูนย์สาม อ่าหนึ่งห้าศูนย์สามถ้าหลุดนะ มีโอกาสที่มันจะหลุด หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ลงไป test หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตรงนี้นะฮะ
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาระวังสักนิดหนึ่งนะว่านะช่วงนี้อย่าพึ่งนะใจเย็นๆนั่งทับมือไปก่อนนะครับนั่งทับมือไปก่อน
ค่ะ <chuckles>
ครับ
นะครับถ้าหากว่าดัชนีมันหลุด หนึ่งพันห้าร้อย จริงๆเนี่ยถามว่าไปตั้งรับตรงไหนที่มันดูดู safe ดูปลอดภัยผมก็มองว่าแถวๆนั้นหนึ่งสี่ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ นะครับน่าน่าจะดูสมเหตุสมผลในการปรับตัวลดลงในช่วงนี้นะครับซึ่งมันจะสอดคล้องกับตัว อาร์ เอส ไอ นะครับที่ปัจจุบันเนี่ยอ่ามันสามสิบเจ็ด สามสิบแปดเนี่ยนะครับถ้ามันลงไปแถวๆหนึ่งสี่เก้าศูนย์เนี่ยก็คงจะลงไปใกล้โซนที่เรียกว่า oversold ละนะครับฉะนั้นเนี่ย downside ถ้ามันจะหลุดหนึ่งสี่เก้าศูนย์ลงไปต่อเนี่ยมันเริ่ม limit มันเริ่มจำกัดอาจจะมีหลุดบ้างแต่แต่คิดว่าไม่ไกล นะครับแล้วก็น่าจะเห็น technical rebound นะครับ หรือในวันนี้ถ้าหลุดลงไปแล้วเนี่ยนะครับลงไปใกล้ๆแถวหนึ่งสี่เก้าศูนย์เนี่ยลุ้น technical rebound ในระหว่างวันได้หรือไม่ก็มีโอกาสลุ้นเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเราก็ต้องหาปัจจัยบวกให้เข้ามา support
ค่ะ
ถามว่ามันมีพอมันมีปัจจัยบวกไหมวันนี้ก็พอมีนะวันนี้จะมีการประชุมคอรอมอ
ค่ะ
นะครับซึ่งเริ่มประชุมมาตั้งแต่เก้าโมงแล้วแหละแต่กว่าเราจะรู้ข้อมูลเนี่ยก็น่าจะประมาณสักสิบเอ็ดโมงถึงบ่าย
อืม
นะครับอันนั้นเนี่ยอาจจะมาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวหรือเปล่าในวันนี้ก็มีโอกาสได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม
อืม
กลับผมอ่ะนะฮะ
ค่ะ
ก็ระมัดระวังเป็นหลักแล้วกันนะฮะถ้าจะเทรดก็ trading เอานะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะทีนี้หุ้นที่น่าสนใจล่ะพี่อาทิตย์
<chuckles>
อ่าหุ้นที่น่าสนใจช่วงนี้ผมยังเน้นเป็นธีมของ Defensive
อืม
นะครับยังเน้นในเรื่องของท่องเที่ยวนะครับที่เราเน้นท่องเที่ยวช่วงนี้นะ
ค่ะ
โอ้โหช่วงนี้ไม่สบายมาก ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับคือท่องเที่ยวช่วงนี้
อืม ค่ะ
ผมมองว่ามันจะเริ่มนับหนึ่งของ High Season นะ High Season เนี่ยจะเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับอ่าจริงๆยังไม่ได้เข้า High หรอกนะครับถ้า High จริงๆก็คือวันที่หนึ่งตุลาคมเลย นะครับทำไมถึงต้องวันที่หนึ่งนะครับเพราะวันที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นวันหยุด วันชาติของจีน
อืม
นะครับยาวไปจนถึงวันที่แปดตุลาคมซึ่งเขาเรียกว่าเป็นช่วง Golden Week หรือว่าสัปดาห์ทองคำของคนจีนจะมีการเดินทางท่องเที่ยวกันเยอะ ปีนี้มีการทำ survey นะครับว่าการเดินทางออกนอกประเทศของคนจีนเนี่ยนะครับพุ่งขึ้นนะ
อืม
ราวๆสัก สองพันเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา
ค่ะ
นะในในช่วง Golden Week เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ยน่าสนใจ
ค่ะ อืม
นะครับก็เลยเลือก top pick สำหรับ week นี้ เป็นท่องเที่ยวเป็นหลัก
ค่ะ
นะท่องเที่ยวเป็นหลักส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่นักลงทุนที่รับความเสี่ยงให้ต่ำนะครับผมเลือกว่าให้พักเงินเนี่ยในกลุ่ม โรงพยาบาล
อืม
นะครับในโรงพยาบาลอ่ะทีนี้มาดู top pick ที่ผมเลือกมานะถ้าเป็นท่องเที่ยวเนี่ยผมเลือก CENTEL
อืม
อืม
นะฮะโอ้ยังลงอยู่เลยนะครับแต่ลงเนี่ยผมมองว่าถ้าถ้าไม่หลุดแนวรับแถวนี้นะ
<chuckles> ค่ะ
อ่าบริเวณ low เดิมก็คือ สี่สิบหกบาทห้าสิบเนี่ยแถวๆเนี้ยนะครับผมว่ายังยังพอรับได้ยังพอเก็งกำไรกันได้นะ สำหรับตัว CENTEL นะซึ่งเขาขึ้นมาเนี่ยเขาพยายามขึ้นไป test เส้นสองร้อยแล้วมันไม่ผ่าน นะก็เลยกดลงมานะครับเพื่อมาสร้างหลักสร้างฐานกันใหม่ นะครับก็มองแนวรับ สี่สิบหก นะฮะ สี่สิบหกบาทห้าสิบ นะครับสำหรับ CENTEL นะครับแนวต้านสั้นๆก็แถวๆ high เดิมตรงนี้นะครับบริเวณ สี่สิบเก้า บาท นะครับก็คือแถวๆเส้นสองร้อยวันตรงนี้นะครับ
อืมครับผม
อืมค่ะ
อ่ะตัวแรก CENTEL ครับอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
อีกตัวแรก
ครับ
อีกตัวหนึ่งคือ บี ซี เอช นะครับ บี ซี เอช นะครับ อันนี้นะครับ pattern ค่อนข้างดีนะครับขึ้นมาอันนี้จะดีกว่า CENTEL นิดนึงก็คือสามารถทะลุเส้นสองร้อยวันแล้วก็ยืนได้นะครับมีการเขย่าลงมาแล้วแต่ก็ไม่หลุดนะสามารถกลับขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีโอกาสนะครับที่จะทะลุกรอบ high เดิมตรงนี้ขึ้นไป
อืม
นะครับคือยี่สิบบาทตรงนี้นะครับถ้าใครเอา safe เอาชัวร์นะก็คือรอทะลุยี่สิบบาทค่อยตามก็ได้แต่ถ้าคนที่มีของว่าถือต่อนะครับใครไม่มีแบบรับความเสี่ยงได้สูงหน่อยเนี่ยบริเวณแนวรับสิบ
ค่ะ
สิบเก้าบาทเจ็ดสิบ สิบเก้าบาทหกสิบเนี่ยซื้อได้เลยนะครับสำหรับตัว บี ซี เอช นะครับกำไรนะครับมีการเคาะออกมาแล้วทางพี่สิริการพี่เก่งของเราเคาะออกมาแล้วนะครับไตรมาสที่สามเนี่ย คาดเอาไว้อยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบห้าล้านบาท นะครับเพิ่มขึ้นใน
ค่ะ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับตัวนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยครับ
อืม ค่ะ
ครับผมอ่ะสองตัวครับเชิญครับพี่มนต์ครับ
อ่ะ ค่ะ ตัวแรกค่ะ เอ เอ วี ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อ่า เอ เอ วี จริงๆก็อยู่ในธีมของนักท่องเที่ยวจีนที่กำลังจะเข้ามาในช่วงฟรีวีซ่าแล้วก็ Golden Week นะครับ
ค่ะ
สัดส่วนรายได้ของนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะของ เอ เอ วี อันนี้คือสถิติเมื่อก่อนเกิดโควิดนะครับ
ค่ะ
อ่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับเพียงแต่ว่าราคาในระยะสั้นเนี่ยถูกกดด้วยเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันก็คือเส้นสีขาวตรงเนี้ยเส้นใหญ่ๆตรงเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะเอา safe เอาชัวร์นะครับรอให้ราคาหุ้นเนี่ยนะครับ ขึ้นไปยืน เหนือเส้นสิบวันก็คือบริเวณสองบาทแปดสิบ
ค่ะ
ค่อยตาม
อืม
นะครับเอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
อ่าสองบาทเจ็ดสิบนะฮะสองบาทเจ็ดสิบสี่ตรงนี้นะครับค่อยค่อย follow ก็ได้นะครับอ่าสอง สองเจ็ดสี่นะครับสองเจ็ดสี่นะครับก็ไม่ไกลนะอดทนรอสักนิดนึงครับสำหรับตัว เอ เอ วี ครับ
ค่ะ
อ่า pattern โดยรวมไม่ได้เสียนะครับแค่แค่แกว่งตัวอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเฉยๆครับ
อืม ค่ะ อ่ะ ตัวต่อไป นักลงทุนถามว่า แล้ว บี อี เอ็ม ค่ะ ดีหมด แต่ทำไมราคาลงคะ ยังน่าสนใจอยู่ไหม
อืม
ผมว่าน่าจะมีความวิตกกังวลในเรื่องของสัญญาสัมปทานต่างๆนะครับที่มีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีคมนาคมนะครับประเด็นต่างๆก็อาจจะเป็นข้อ
ค่ะ
concern ของตลาดแหละนะครับแต่ภาพโดยรวมแล้วผมถือว่าไม่ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลมากถ้าในเชิงของพื้นฐานนะเพราะว่าจำนวนผู้โดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยนะครับจำนวนผู้เข้าใช้รถทางด่วนก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นในเชิงของปัจจัยพื้นฐานโดยรวมเนี่ยผมว่ามันค่อนข้าง support นะครับเพียงแต่ช่วงนี้มันอาจจะมีประเด็นในเรื่องของข่าวสารอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับสัญญาสัมปทาน
ค่ะ
ข่าวสารที่เกี่ยวกับรัฐมนตรีท่านใหม่นะครับที่อาจจะออกมาพูดง่ายๆคือเขาเรียกอะไรมาลื้อระบบต่างๆนะครับในสัญญาต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้ม
อืม ค่ะ
นะครับที่อาจจะเอามาพิจารณากันใหม่อันนี้เป็นปัจจัยกดดันในช่วงสั้นๆนะครับแต่ว่าในเชิงพื้นฐานและโดยรวมยังดีครับตัวนี้นะนะครับยังไม่น่ากังวลครับนะครับลงมาแรงๆแบบนี้น่าจะมี
ค่ะ
technical rebound ขึ้นไปได้ครับ
อือฮึ ค่ะ และตัว พี เอช แอล ล่ะคะ
Precious Shipping จริงๆวันนี้เป็น top pick ของทางอาจารย์กัตในเชิงเทคนิคด้วยนะนะครับผมว่าวันก่อนเนี่ยนะครับมันเป็นหุ้นปราบเซียนจริงๆนะเพราะว่าตัวดัชนีค่าระวางเรือขึ้นแรงมากนะแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยลง
ค่ะ ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแต่ว่าการที่เขาลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็ไม่ได้หลุดแนวเส้นห้าวันเส้นสิบวันตรงนี้นะครับแล้วก็กลับขึ้นมายืนเหนือเส้นสิบวันตรงนี้ได้เนี่ยผมถือว่ายังยังโอเคอยู่ในเชิงของ Price Pattern นะครับยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับในเชิงของปัจจัยพื้นฐานนะครับตัวดัชนีค่าระวางเรือต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะดัชนีค่าระวางเรือเทคองก็ยังคงปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เล่นเก็งกำไรกลุ่มกลุ่มเดินเรือนะนะครับเฉพาะช่วงใกล้ประกาศงบไตรมาสที่สามเนี่ยก็ต้องยอมรับว่างบเขาเนี่ยยังไม่ดีหรอก
ค่ะ อืม
นะครับเพราะช่วงที่ผ่านมาค่าระวางเรือมันลงหนักนะครับค่าระวางเรือมันเพิ่งจะมาฟื้นช่วงนี้เองเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราเล่นแค่เก็งกำไรในเชิง sentiment เป็นหลัก
ค่ะ
นะครับแนวรับก็สิบบาทตรงนี้ได้เลยนะครับนักลงทุนผมว่ารับได้นะครับ
ค่ะ
โอกาสเนี่ยนะครับที่เราเคยบอกกันเนี่ยมันมีโอกาสที่ขึ้นมา test แถวสิบเอ็ดบาทถึงสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ตรงนี้ได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
ในการเก็งกำไรตัว Precious Shipping ผมว่าถือต่อครับตัวนี้ครับ
ค่ะ และตัวต่อไปสามารถล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง สามารถ
สามารถเนี่ยเข้าใจว่าวันนี้อาจจะมีการขายเขาเรียกว่าลูกเข้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ค่ะ
อืมลูกเข้าใช่ครับ
เข้าใช่ค่ะ
นะ นะฮะน่าจะมีลูกเข้าพูดง่ายๆคือก่อนหน้านี้เนี่ยคนมาเก็งกำไรแม่
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าพอลูกเข้าแล้วเนี่ยจะได้มีเงินมีสภาพคล่องต่างๆเนี่ยไปคืนหนี้คืนสิน
ค่ะ
เป็นภาระต่างๆเนี่ยนะครับอ่าก็จะก็จะทำให้แม่เนี่ยดูดูดีมีสง่าขึ้นก็คือลูกดี
อือฮึ
ก็ส่งผลบวกกับแม่นะครับทีนี้พอลูกเข้าเนี่ย ก็ย่อมเป็นเรื่องปกติที่คนที่เข้ามาดักเล่นกันแถวเนี้ยนะครับจะ take profit ออกมา
ค่ะ
อืม
จะ take profit ออกมาเป็นเรื่องปกติ นะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับถ้า take profit แล้วไม่หลุดนะครับกรอบแนวรับตรงนี้นะครับผมว่าก็ยังยัง ยังอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ยังพอกัดฟันถือต่อได้นะครับโลก็คือ ห้าจุดหนึ่ง นะครับถ้าใครจะรับก็ตั้งแถวๆสัก ห้าจุดหนึ่ง ในการเล่นเด้งเล่นเก็งกำไรครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าข่าวบวกต่อจากนี้ก็อาจจะอาจจะห่างหายไปสักนิดนึงนะถ้าใครติดแล้วมันเด้งขึ้นไปนะครับแถวๆสัก
ค่ะ
อ่าใกล้ๆหกบาทเนี่ยก็ขายไปก่อนก็ได้ครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่า อีกตัวค่ะ ไอ ที ซี ค่ะ iTel
อ่า ไอ ที ซี ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่น่าสนใจนะครับเป็นกลุ่มของอ่าค่าเงินบาทอ่อนค่านะครับที่ได้อานิสงส์เชิงบวกถ้าในแง่ของค่าเงินบาทอ่อนค่าคนที่ได้
ค่ะ
benefit มากที่สุดเนี่ยผมมองว่าเป็น ไอ ที ซี นี่แหละนะครับเพราะ
ค่ะ
ไอ ที ซี มีสัดส่วนรายได้จากการส่งออกใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมนะครับเพราะฉะนั้นก็คือได้เยอะที่สุดรองลงมาคือเมกานะครับแต่ตัวนี้
อืม
ไอ ที ซี เนี่ยนะครับ วันนี้ดู ข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์ที่จะมีการประกาศตัวเลขส่งออกให้ดูในส่วนที่เป็นอาหารสัตว์
ค่ะ
นะครับในช่วงก่อนหน้านี้อาหารสัตว์เนี่ยเขาเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับแบบเดือนต่อเดือนนะ
อืม
สามเดือนติดแล้วนะครับเดือนนี้ดูโมเมนตัมอีกสักนิดนึงถ้าเพิ่มขึ้นเดือนต่อเดือนได้เป็นเดือนที่สี่เนี่ยจะทำให้มีแรงเก็งกำไรเข้ามาในส่วนของ
ค่ะ
ไอ ที ซี นี้น่าสนใจครับตัวนี้นะนะครับแนวรับ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ครับนะครับแนวต้านก็ลุ้นแถวๆยี่สิบสามบาทตรงนี้ได้นะครับอาจจะไม่ใช่ในวันนี้นะนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
pattern มันไปทรงนี้นะครับ pattern สวยมากสำหรับตัว
อืม
ไอ ที ซี ครับน่าสนใจจริงๆครับตัวนี้ครับ
อืม ค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ โอ้ จากนักลงทุนไม่เคยเห็นมานานแล้ว LANNA ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อืมนะฮะ
อืม
LANNA ก็อยู่ในกลุ่มของถ่านหิน
ถ่านหินนะ
ถ่านหินค่ะ
อืม
จริงๆช่วงนี้ราคาถ่านหินค่อยๆขึ้นนะค่อยๆขยับขึ้นนะครับแต่ว่าหุ้นถ่านหินเองเนี่ยมันก็มีประเด็นผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะผมพูดเป็นภาพรวมกันนะเพราะเราก็ไม่ได้ดูLANNA
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ่ะค่ะ
คือเทรนด์ของถ่านหินเนี่ยมันไม่ใช่เป็น megatrend ของโลกละ
ค่ะ
ต้องบอกนักลงทุนตรงๆเลย
อืมค่ะ
นะครับ อ่าแล้วบรรดากองทุนเนี่ยก็ไม่อยากซื้อด้วย
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เวลาเขาจะซื้ออะไรเขาจะถามมาก่อนว่าหุ้นตัวนั้นมีมีเขาเรียกว่า อี เอส จี ใช่ไหม
ค่ะ
นะครับอ่า ผ่านเกณฑ์ในเรื่องของ อี เอส จี หรือเปล่าก็คือในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับซึ่งปรากฏว่าพวกถ่านหินทั้งหลายแหล่
ค่ะ
มักจะตกเกณฑ์นี้กันไป
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความหวังที่จะเห็นพวกเม็ดเงินจากกองทุนเนี่ยมาลงทุน มีความเป็นไปได้น้อย
ค่ะ
นะครับนั่นหมายความว่าท่านจะเล่นเนี่ยนะครับก็คือเล่นบนข่าวเล่นบนรายย่อยเล่นกันเอง
อืม
นะครับโอกาสที่จะขึ้นแรงๆก็ยากครับ
ค่ะ
Wait and see ครับตัวนี้นะไม่ไม่ไม่เน้นครับ
อืม ค่ะ
นะไม่ใช่เมกะเทรนด์ของโลกครับ
อืมค่ะขอบคุณค่ะ
<chuckles> ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม